ฝึกจิตให้ออกจากปมในอดีตได้แบบง่ายๆ พวกเราเคยสังเกตตัวเองไหมคะ เวลาที่นึกถึงอดีตทีไรเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปนึกถึงเอานะคะเหตุการณ์ ผู้คนที่เขาเคย ทำให้เราสั่นสะเทือนทางอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าทำให้เราทุกข์พูดง่ายๆนะคะ ก็เพราะว่าเหตุการณ์นั้นนะคะมันได้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา แล้ว จิตใต้สำนึกเขาก็ไป recall เอาเหตุการณ์เดิมๆมันถึงเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันถึงยากลำบากในการที่จะออกจาก สิ่งที่เราติดค้างอยู่นะคะเราสามารถที่จะแก้ได้นะคะโดยการ สั่นสะเทือนออกไปทางอารมณ์ ทางคำพูดทางความรู้สึก โดยให้นึกถึงคิดถึงพูดถึงในสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นเท่านั้นทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะสา